สิให้ลืม
คือคนมันเคยรักไปแล้วอะทุกคน
ง่า
จะให้ลืมง่ายๆนี่ไงใช่ไหม
ย คนที่มันเบิดฮักมันก็เว้าคักเว้าง่ายเต็มปาก
สามสองหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะฮะ วันนี้ก็เป็นเพลงนะครับ เป็นเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับ ซึ่งคุณหนึ่งก็อย่างที่ว่าแหละนะห่างหายกันไปว่างก็จะมา reaction ไม่ว่างก็หายไปเลยนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมา reaction เพลงนะครับ ก็เปิดเข้า YouTube ดูนะครับว่ามีเพลงไหนใหม่ๆนะที่เอามา reaction ให้กับทุกคนได้ชมกันไปพร้อมๆกับคุณหนึ่งเนาะนะครับ แต่ว่าเออเปิดปุ๊บโอ้โหเจอเพลงนี้เลยครับ เพิ่งลงเมื่อ สองสาม ชั่วโมงก่อนนี่เองนะ เป็นเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับ โอ้โห คนหนึ่งเห็นปุ๊บ อืมยังไม่ได้ฟังเลยนะ อืม ตั้งจัดเพลงรอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา reaction เพลงนี้เลยนะครับ อาจจะลงคืนนี้แหละหรือตอนเย็นนี้แหละนะฮะ เป็นเพลงใหม่เลยนะครับ เป็นเพลงในช่องของ Youd Salavan นะสาละวันนะครับ นะชื่อว่าเพลงลืมบ่ง่ายนะลืมบ่ง่ายนะครับ อือหือเราต้องไปฟังครับ ต้องไปฟังนะ Youd Salavan นะครับ ซึ่งคุณหนึ่งเคยเคย reaction เพลงของ Youd Salavan ไปแล้วนะครับ ไม่สักเพลงสักเพลงนี่แหละนะ คุ้นๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองลองมาฟังดูนะครับของช่องนี้นะครับ Youd Salavan ตรงนี้นะครับนะเพลงนี้เป็นเพลงเพื่อนบ้านของเรานะครับ ถ้าพร้อมไม่ให้เสียเวลานานๆไหนๆมา reaction ครั้งหนึ่งก็จัดไปครับ พร้อมเราไปฟังเพลงนี้กันเลยครับหยุดเพลงในช่องของ Youd Salavan เพลงชื่อว่าลืมบ่ง่าย พร้อมไปฟังกันเลย ไปโอ้โอ้อืม
การที่สิลืมคนหนึ่ง คนที่เฮานั้นฮักเบิด้ใจ
โอ เสียงโคตรดีอะทุกคน
มันบ่ได้แม่นเรื่องง่าย เจ้าบ่เป็นอ้ายสิเข้าใจอยู่ติก็เจ้าเป็นคนที่เบิดฮัก เจ้าบ่ได้จมปลักคือจั่งนกบักอ้าย
โอ้โห ยังไม่ได้ฟังความหมายเลยคือฟังเสียงเคิร์มากดีมากๆทุกคน
กะอ้ายนี่มันยังฮักเจ้าหลาย มันลืมบ่ง่ายคือจั่งได้ดอกลืมตา โบราณเพิ่นก็เคยเนาะเว้าว่า หลายพศที่ผ่านพ้น คนทั้งนี้ยังบ่ลืม มันเคยฮักเคยถึกใจ
อืม
เคยหลงปลื้ม
คือเหมือนว่าเรารักกันมากเราลืมไม่ง่ายหรอก
สิให้ลืมง่า คนที่มันเบิดฮักมันก็เว้าคักเว้าง่ายเต็มปากแต่คนที่มันยังฮักนี่ตี ลำบาก
อืม
มันเฮ็ดยากไผสิว่ามันง่ายหากพังสลายดีแต่บ่ตายสายใจบ่ขาด
โอ้เคิร์มใหม่
ละของมาได้จนฮอดมือจาก
สุดยอด
ปิดฉากความหักเนาๆของเจ้า กับอ้า
โอ้ยปิดฉากความรักไปเลย
ย
Youd Salavan เนี่ยไม่ใช่น่าไม่ใช่เป็นเพื่อนบ้านเรานะครับเป็นเพลงไทยนะฮะแล้วก็มีคำคำลาวด้วยคำคำ อ่าเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ อืม
โบราณเพิ่นก็เคยเนาะเว้าว่าหลายพศที่ผ่านพ้นคนทั้งนี้ยังบ่ลืมมันเคยฮักเคยถึกใจเคยหลงปลื้มสิให้ลืม
คือคนมันเคยรักไปแล้วอะทุกคน
ง่าย
จะให้ลืมง่ายๆนี่ใช่ไหม
คนที่มันเบิดฮักมันก็เว้าคักเว้าง่ายเต็มปากแต่คนที่มันยังฮักนี่ตี
คนมันยังรักอะทำไงได้อะเนาะ
ลำบาก
คนที่ไม่หมดรักก็พูดได้เต็มปากอะ
มันเฮ็ดยากไผสิว่ามันง่ายหากพังสลายดีแต่บ่ตายสายใจบ่ขาดละของมาได้จนฮอดมือจาก ปิดฉากความหักเนาๆคนที่มันเบิดหักมันก็เว้าคักเว้าง่ายเต็มปาก
ชีวิตจริงเลยนะทุกคน
แต่คนที่มันยังหักนี่ตี ลำบาก มันเฮ็ดยากไผสิว่ามันง่ายหากพังสลายดีแต่บ่ตายสายใจบ่ขาด
โอ้โห อย่ามายุ่งโอ้โห
ละของมาได้จนฮอดมือจาก
เออเอาสิเอาสิ
ปิดฉากความหักเนาๆ
อืม
ของเจ้า
เพื่อนมาช่วยแล้วฮะ
กับอ้าย
สมัยนี้นะ ความรักมันก็แพ้คนรวยอยู่ดีเนาะ ใช่ไหม ความรักจริงๆมันก็เป็น
คนที่มันเบิดฮักมันก็เว้าคักเว้าง่ายเต็มปาก
ไม่ใช่อย่างเงี้ย โอ้โห
แต่คนที่มันยังฮักนี่ติ ลำบาก
ลองไปฟังดูนะเพลงนี้นะทุกคนเป็นเพลงใหม่ของช่อง
มันเฮ็ดยากไผสิว่ามันง่าย
Youd Salavan
หากพังสลายดีแต่บ่ตายสายใจบ่ขาด
ร้องดีมากๆนะเสียงดีมาก คนไทยนะไม่คนไทยนะ
ประคองมาได้จนฮอดมื้อจาก
โอ้โห
ปิดฉากความฮักเน่าๆของเจ้า
คนไทยนะครับ
กับอ้า
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
ย
ทุกคน ลองไปฟังเพลงนี้ดูนะครับทุกคน เพลงเสียงดีมากๆ ความหมายดีมากๆ แล้วก็เมื่อกี้คุณหนึ่งเกริ่นๆว่าเป็นเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับ เพราะว่าคุณหนึ่งเรียนเพลงเพื่อนบ้านเรา มันจะมีคำคำว่าชื่อเพลง อย่างเช่นลืมบ่ง่ายเนี่ย แล้วก็ขึ้นคำ อ่า คำภาษาเพื่อนบ้านเราอ่ะ เออ นะครับ คำอีสานหรือคำประเทศลาวอ่ะนะครับ ก็นึกว่าเป็นเพลงเพื่อนบ้านเรา จริงๆไม่ใช่นะครับ นะเป็นเพลง อ่า เพลงคนไทยนั่นแหละนะครับ ร้องเพลงดีมาก ถึงว่า เอ้ย ผมเคยได้เห็นที่ไหน อ๋อคงเคยได้ฟังเพลง ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เนี่ยร้องดังมากเลยนะ นะครับ เดี๋ยวขอ ลองเข้าไปดูในช่องของ Youd Salavan ดูนะครับ อือหือ เป็นเพลงลืมบอกง่าย นะครับ อืม เจ็บล่าสุดก็เป็นสองเดือนก่อนก็เป็นเจ็บสิตายใจยังบ่ลืม อืม <sighs> สุดยอดมากเลยครับ ตรงกับชีวิต ทุกคนนะครับ เพราะว่าเรื่องความรักเนี่ย ความรักมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ มัน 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 ยังไงอะ ความรักจริงมันมีนะ แต่บางอย่างเนี่ย ชีวิตในการใช้ชีวิตในความร่วมความรักในการใช้ครอบครัวเนี่ย มันต้องใช้เงิน และบางครั้งถ้าอยู่กันนานๆมันก็รู้สึกว่า อ่า เห็นนิสัยแต่กันและกัน แล้วก็เข้ากันไม่ได้ แล้วก็พอสุดท้ายมาปุ๊บ เงินก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เรา เราใช้ครอบครัว เหมือน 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 เหมือนเพลงเนี้ยเหมือนกันนะครับ ตอนแรกคบกันดีๆแหละ หลังๆมาก็ เจอคนใหม่ก็ ไปจากเรา เนี่ย เพราะเธอ หมดใจแล้วเบิดใจแล้วอ่ะ อืม เธอก็พูดได้เต็มปากว่าเธอไม่รักเราแล้วพูดยังไงได้ แต่คนที่ยังไม่ลืมนี่สิ มันพูดไม่ได้ไง มันเพลงนี้เลยนะฮะ ยังคือลืมไม่ได้อ่ะนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะฮะ เพลงนี้นะ เพลงใหม่ด้วยนะครับ นะยังไงก็ฝากกดติดตามในช่อง Youd Salavan นี้ด้วยแล้วกันนะครับ นะ เพลงดีๆของคนไทยเรานะครับ อืม ทีแรกเข้าใจผิดนะนะเพลงเพื่อนบ้านเรานะฮะ อันไหนที่คุณหนึ่ง reaction อ่า ไม่ได้ข้อมูลเต็มที่อะไรต่างๆเนี่ย ก็เพิ่มเติมได้แล้ว ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> นะครับ ก็มาฟังมาพร้อมกัน เพราะว่าคุณหนึ่งก็เริ่ม reaction หลายๆศิลปินหลายๆท่านนะครับ มันก็เลยแบบว่า อืม อ่า เป็นคนนั้นคนนี้นะฮะ ใครที่มีข้อมูลยังไงก็ อืม คอมเมนต์บอกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพลงดีอย่าลืมฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมไปติดตามช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิน แล้วก็ทั้งเพจนะครับ Kosol Teacher Channel อ่า TikTok ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ IG ได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ